ไปหนึ่งสอง สาม
อ่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Everyday Eargasm กับผมแพทบุญสินสุขครับผม
วันนี้มิกมาฮะ
ฮะมิกอะไรครับ มีตามสกุลไหมฮะ
มิก มิกมิกคนเหี้ยก็ได้ครับ
โอเค เยี่ยมนะครับผมนะฮะวันนี้คุณมิกคนเฮียมาเป็นแขกของเรานะครับ คุณมิก Abuse the Youth นะครับมาเป็นแขกของเราไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็วันนี้ episode ที่เราจะ พูดคุยกันหัวข้อที่เราจะพูดคุยกัน
อ่า
เป็นเรื่องกีตาร์ครับคุณมิก
โอ้โหคุยกันได้ไม่หยุดฮะ
ใช่ไหมเออ
ใช่
เรา เลือกหัวข้อที่ว่า intro กีตาร์ที่เราชื่นชอบ เอาไหม
อ่า อ่าได้
intro กีตาร์ที่เราชื่นชอบแล้วเดี๋ยวเราลองเล่นเท่าที่ผมมีปัญญาเล่นได้
เท่าที่เราจะความสามารถเรานะสุดแท้แต่
นะครับ ซึ่งก็แน่นอนมันมีเยอะกว่าที่เราเล่นมากๆ เอาจริงเราคิดมานี่ก็คือเลือกอันที่เราพอเล่นได้ มันมีอีกหลายเพลงเลยที่เราชอบแต่เราเล่นกันยังไม่ค่อยได้
อืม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  ใช่ ก็แล้วมีหลายเพลงที่ไม่ใช่กีตาร์ด้วยนะอาจจะเป็นอย่างอื่นแต่เราก็จะพยายามเล่นไปฝึกเล่นมันด้วยกีตาร์บางทีอาจจะมาเล่นให้ฟังได้อะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง <laughs> นะฮะ ก็มาลองฟังกันดูนะครับ ถ้าสมมติชื่นชอบอะไรไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพจ Everything Eargasm แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากที่หลงเข้ามานะครับ หวังว่าหลงเข้ามาแล้วก็จะชื่นชอบ แล้วก็เป็นแฟนประจำของ Channel นะครับ มาคุณมิกเริ่มต้นเลยแล้วกัน คุณมิกเริ่มก่อน
จริงๆเพลงเนี้ยผมเคยพูดไว้ถึง EP ก่อนหน้าที่ผมเคยมาละ
ใช่ใช่
ว่าเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในชีวิตแล้วก็พูดถึง
โอ้
riff กีตาร์ของเพลงนี้ด้วยเพราะเด่นที่สุดเพลงนี้ก็คือ
อืม
riff กีตาร์ มันชื่อเพลง Aurora นะครับของ Foo Fighters นะครับ
อืม
จากอัลบั้ม There's Nothing Left to Lose นะฮะเพลงนี้เนี่ย คือมันเป็นเพลงที่ mellow มาก mellow mellow อ่ะแล้ว riff ตัว
อืม
riff เองมันก็ mellow มากเลยด้วยแล้วมันก็จะมีเสียง character เด่นๆของมันจะมีเสียง delay อยู่
ครับ
นะที่แบบฟังแล้วแบบ วน loop ไปเรื่อยๆมันเป็น
อ่า
riff ที่แบบว่าเล่น สั้นๆแล้วก็วนไปเรื่อยๆทั้งเพลงเลย
เออ
แล้วมันจะสร้างบรรยากาศแล้วแบบ ทำให้แบบฟังแล้วก็เคลิ้มอะครับ
อืม
ลองไปหา EP ก่อนหน้านี้ดูที่ผมพูดถึงดูว่า มันนะมันดียังไง
เป็นประมาณไหนนะครับผมอ่ะลองไปฟังกัน
ใช่ ลองดู
ต่อไปครับ ผมเลือกเพลงที่เก่ามากอันนี้ถ้าจำไม่ผิดออกมาปี 1977 ถ้าสมมติจำผิดปีขาดลบนิดหน่อยอย่าว่ากันนะอัลบั้ม
อืมอืม
A Night at the Opera ของ Queen ฮะ ไม่ใช่ Bohemian Rhapsody แต่เป็น
อืม
Love of My Life นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกที่ผมฟังเพลงนี้ไม่ได้มาจากกีตาร์ของ
อ๋อ
Brian May ครั้งแรกที่ผมฟังเพลงนี้มาจาก Nuno Bettencourt มันมีคอนเสิร์ต
เออ
tribute ให้กับเฟรดดี้ตอนเฟรดดี้เสียชีวิต แล้วก็
อ่ะ
Extreme เนี่ยมาเล่นเพลงนี้ แบบอะคูสติกแล้วนูโน่เล่นแล้วผมว่ามันเพราะมาก
อืม
ก็เลยพยายามแกะจากที่นูโน่เล่นนะฮะแล้วก็โตขึ้นก็เพิ่งมีโอกาสได้ฟังเวอร์ชันของวง
อืม อืม
Queen แต่ว่าไอ้เวอร์ชันที่ฟังในหัวดันเป็นเวอร์ชันที่นูโน่เล่นในคอนเสิร์ตครั้งนั้นก็ ลองฟังดูครับ ผมเล่นได้ประมาณเท่าที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้เนี่ยแหละครับ
อ่ะเพลงต่อไปที่ผมเลือกมานะครับเพลงนี้เป็นของหนุ่มหล่อนะฮะซึ่งพยายามยังไงก็คงหล่อเท่าเขาไม่ได้นะครับ
อ่า ใช่ไหม
เจมส์เบย์นะฮะ
<laughs> เออเออ
เป็นซิงรู้สึกจะเป็นซิงเกิลแรกเปิดตัวเลยของเจมส์เบย์นะอัลบั้มแรก
ใช่ไหม
The Chaos and the Calm ก็คือเพลง
เออเออ น่าจะใช่
Hold Back the River นะฮะ
อืม
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นกีตาร์เสียง clean ขึ้นมาแล้วก็เป็นล้อกับเมโลดี้ที่เขาร้องเมโลดี้หลักของเพลงอะ
อืม
เนอะแต่ว่ามันแบบว่ามันเป็นคู่ประสานที่แบบฟังแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โห มันเพราะแล้วมันแบบอยู่ในภวังค์
โคตรเพราะ
ด้วย sound ของอะไรที่แต่เราก็อาจจะไม่ได้สามารถทำ sound ขนาดเจมส์เบย์ได้นะครับ
<laughs> อ่าอ่า
ก็ลองฟังดูแล้วกันครับจินตนาการดูว่ามันเป็นไงแล้วก็ลองหาต้นฉบับฟัง นะ
ต่อไปครับเป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงครูของใครหลายๆคน นะฮะหลายๆคนที่หยิบกีตาร์ขึ้นมาโดยเฉพาะหยิบ Stratocaster หรือว่า Tele ขึ้นมา จะชอบเล่นเพลงนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นเพลงที่เล่นกับเสียง clean ได้เพราะมากๆนะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่
อืม
เล่นกับคอร์ดอะกับคอร์ดกับเมโลดี้ไปด้วยกันได้อย่างสวยงามนะครับก็เป็นของจิมมี่เฮนดริกซ์นั่นเองแต่ว่ามีหลายคนมากที่นำมา
อ๋อ โอเค
cover
อ่า
ซึ่งก็เป็นเคสเดียวกับ Love of My Life เมื่อสักครู่นี้เวอร์ชันแรกที่ผมได้ฟังคือเวอร์ชันวง Skid Row ฮะ
อ๋อ
จากอัลบั้ม Beside Ourselves
แต่ถ้าของผมได้ฟังเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของ The Corrs
โอ้โหนี่โหดกว่าอีก
<laughs> อันนี้โหดกว่า
นะฮะหลายคนนำมา cover นะครับแล้วก็หลายๆคนก็มักจะไม่ทิ้ง intro ตอนแรกไว้เพราะมันเพราะมากๆก็คือ
แต่ The Cause ทิ้งเลยนะทิ้งเลย
ทิ้งใช่ไหมเพราะไม่มี
ไม่มีคนเล่นกีตาร์
คนเล่นให้ โอ้โหนะฮะก็เอาใหม่มีหลายคนทิ้งเอา <laughs> อย่างนี้ละกันแต่เวอร์ชันที่ผมฟังมันไม่ทิ้งกันสักคนนะฮะ Little Wing ครับของ Jimi Hendrix นะครับหลายๆคนก็จะไปจำเวอร์ชันของ
โอ้โห
Stevie Ray Vaughan แต่ในหัวผมจะจำเวอร์ชัน Skid Row เพราะเป็นเวอร์ชันแรกที่ได้ฟังแต่มันเป็นเพลงที่ทำให้ผม
ครับ
ชอบเล่นแล้วก็อยากเล่นกีตาร์ ลองไปฟังกันครับ
มาเพลงต่อไปของผมบ้างนะครับเราจะ
ครับ
step up ขึ้นไปเป็นเพลงหนักๆเลยนะฮะ
เหยียบแตกแล้วนะ
ใช่ คือที่เลือกเพลงนี้มาเนี่ยจริงๆวงมันเป็นเพลงของวง Metallica แต่พูดถึงวง Metallica มีเป็นหลายสิบเพลงมากเลยนะที่แบบ
โอ้มันมี หลายเพลงเลย
intro มันมาแบบได้ใจแต่ผมนึกถึงบรรยากาศว่าเพลงนี้ intro มันขึ้นท่อนนี้คอนเสิร์ตต้องบ้าคลั่งแน่ๆ
อ๋อตอนเล่นสดนะ
ถึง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 ตา
อ่าตัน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 
ถึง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 ตาดา ผมพูดถึงเพลง Creeping Death นะฮะของ Metallica นะครับก็ลองฟังดูครับ
เออ ครับผม ไหนๆคุณมิก Step Up Distortion ไปแล้วก็ ไม่ให้เสียเวลาไปปรับ Set Up ใหม่นะครับผมก็มีอีกเพลงหนึ่งที่เป็น Distortion เหมือนกันนะฮะเพลงวงโปรดผมเองนะครับแล้วก็ยากมากที่จะเลือก intro กีตาร์เท่ๆของวงนี้เพราะมันเท่ทุกเพลงนะฮะก็คือ Muse นั่นเองนะครับแต่เป็นเพลงที่ เพลงที่ผมเลือกเนี่ยเป็นเพลงที่เอาจริงก็เล่นไม่ยากแล้วก็เน้นความสะใจเน้นความหนักหน่วงนะฮะเพลงนั้นก็คือ Psycho นั่นเองนะครับจากอัลบั้ม Drones ของ Muse นะฮะเป็นเพลงที่ drop D แล้วก็เล่นไม่ยากแต่เวลาเล่นนะมันสะใจเหลือเกินแล้วก็ในคอนเสิร์ตก็เป็นเพลงเปิดโชว์ที่ดีมากๆด้วยในทัวร์นั้นนะฮะใครยังไม่เคยฟังลองไปฟังเท่าที่ผมมีปัญญาเล่นกันดูครับ
เรามากระชากอารมณ์กันอีกทีนะฮะแต่คราวนี้เป็นกระชากลงนะฮะ
อ่า
ก็ผมรู้สึกว่าเราจะกลายเป็นแบบคนแก่พูดถึงแบบว่ารสนิยมตัวเองแบบว่าสมัยนั้นกันเยอะไปก็เลยแบบว่าเฮ้ยนึกถึง
เออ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  ใช่ใช่เฮ้ยนี่ผมก็ยังมีเพลงที่แบบอยู่ในยุค 2010s บ้าง
อ๋อ เขารู้กันหมดแล้วว่าเราดูโพยตรงนี้นะฮะ
<laughs> ไม่เป็นไร
อ่ะ คือ
ครับ
ก็เลยลองคิดดูเฮ้ยแล้ววงใหม่ๆอะไรมีวงไหนที่มันน่าสนใจบ้างวะแต่ว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยมีกีตาร์
อืม
band แล้วไงเออ
เออมันอาจจะคือ intro มันไม่ค่อยมีกีตาร์นะใช่ไหม
อ่าใช่
อาจจะน้อยลงอาจจะน้อยลง
แล้วผมก็นึกได้ว่าเอ้ยจริงๆจริงๆเพลงเนี้ยน่าสนใจไอ้วงนี้น่าสนใจแต่เอาจริงๆมันก็เป็น
อืม
sound ที่เหมือนกับว่าย้อนกลับไปยุค 80 ยุคอะไรเหมือนกันนะเคยมีคนพูดถึงวงเนี้ยว่าแบบว่าเฮ้ยนี่มัน
อืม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 
sound แบบวงนี้นี่แต่ว่าก็แล้วไงอ่ะผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่ดีที่ผมกำลังพูดถึง
อืม ใช่
The 1975 หรือว่า The 1975 นะฮะเพลงชื่อเพลงว่า
<laughs> อ่าอ่าอ่า
Girls นะฮะเป็นเพลงที่เสียงกีตาร์
เย่
clean เพราะเพราะอ่ะเออแล้วมันก็ฟังดูแบบดีดเด้งดีดเด้งน่าเต้นดีครับลองฟังดู
ใช่ อืม อ่ะ เป็นวงยุคปัจจุบัน <laughs> เป็นขวัญใจหลายๆคนนะฮะแล้วก็ผมมั่นใจว่าอัลบั้ม AM ของ Arctic Monkeys ก็เป็นอัลบั้มโปรดของ หลายๆท่านด้วยนะฮะอัลบั้มนี้เอาจริงมันมีหลายเพลงเลยที่ผมว่า intro มันเท่มาก
อืม
Knee Sock อะไรเงี้ยผมจะชอบมากแต่ว่าที่ถ้าพูดมาแล้วทุกคนอ๋อร้องตามได้ในคอนเสิร์ตแล้วก็ ทุกคนนึกออกทันทีก็น่าจะเป็นDo I Wanna Know นะครับของ
อืม
Arctic Monkey นั่น Arctic Monkeys นั่นเองนะฮะพอขึ้นมาปุ๊บในคอนเสิร์ตทุกคนก็ต้องแบบโอ้
อ่ะ
โอ้
อืมอืมอืม
ไปฟังกีตาร์กันเลยครับ
อ่ะเรามาพูดถึงเพลงที่มันแบบเหมือนสร้างบรรยากาศขึ้นมานะ
ยังไง
คือมันมีเพลงหนึ่งอันนี้เป็นของวงที่หนักพอๆกับ Metallica อีกวงนึงอันนี้ชื่อวง Slayer นะฮะ เออก็
อ่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้อยู่ดีคิดถึงเพลงนี้มาได้ไงแต่ว่าเออพอนึกถึง riff intro ก็จะเฮ้ยเพลงนี้แม่งจำได้ว่าตอนนั้นฟังแล้วมันรู้สึกว่า คือแค่ได้ยินการใช้เลือกใช้โน้ตของเขาเนี่ยฟังแล้วคือยังไงมึงต้องไปทำความชั่วแน่นอนอ่ะไม่ออกมาดีแน่ๆอ่ะ
มันโคตรซาตานเลยนะมันโคตรแบบ เออเออเออ
แล้วมันกลายเป็นแบบมันสร้างบรรยากาศขึ้นมาในนั้นนะพอเราได้ยินชุดโน้ตที่เขาเลือกมานะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
อืม
South of Heaven นะฮะ
อืม
เป็นอีกชุดหนึ่งที่เหมือนเป็น masterpiece ของ Slayer เหมือนกัน
ครับ
ครับลองฟังดูครับ
อ่ะ Slayer ไปแล้วนะฮะ Metallica ไปแล้ว โดยหลักการแล้วผมก็ต้องเลือก Anthrax หรือว่า Megadeth ใช่ไหมแต่ว่าแต่
ให้ครบให้ครบ
เดี๋ยว episode หน้า เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วกัน
อ่า
<laughs> นะฮะผมก็ต้องเอาใจตัวเองหน่อยนะฮะ รายการก็รายการผม channel ก็ channel ผมก็ขอ music อีกหน่อยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย
อ๋อ เออ
คือมันเยอะนะฮะ อันแรกเลยก็คนจะไปนึกถึง Hysteria แต่มันคือเป็นลายเบสนะฮะ เพราะฉะนั้นขอละไว้นะฮะ
อืม
แต่มันมีอีก 2 เพลง อันนี้ขอควบเลยแล้วกันนะ ที่ผมชอบมาก อันนึงคนน่าจะรู้จักกันเยอะก็คือ Plug In Baby อีกอันหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมันเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกับ Plug In Baby Origin of Symmetry เพลงชื่อ Dark Shine ผมว่า sound มันเหมือน Arabian Night Spanish Spanish หน่อยๆ ผมว่ามันเท่ดี
อืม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 
แล้วก็คนมักจะไม่ค่อยรู้จักแต่ผมชอบมาก อ่ะ ลองไปฟัง
เพลงสุดท้ายที่เลือกมานะฮะ
อืมของคุณมิกอืม
มันเป็น ของผมใช่มันเป็นเพลงที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆช่วงที่กำลังเติบโตขึ้นอ่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้สนใจหรอกว่ามันคือเสียงกีตาร์มันคือเสียงอะไร
อืมอืม
รู้สึกว่ามันเป็นเพลงแล้วก็จนพอเราโตขึ้นเราได้เล่นกีตาร์แล้วแบบพอย้อนกลับไปนึกถึงเพลงนั้นแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นท่อนที่ดีนี่หว่าแล้วก็พยายามเล่นแล้วแล้วจนแบบว่า
ครับ เพราะมาก
มันผมกำลังพูดถึงคนที่ เป็นศิลปินเดี่ยวคนเดียวใน
อืม
list ไม่ใช่คนเดียวสิบอกว่าเป็นศิลปินป๊อป
อ่า ใช่
คนเดียวเลยใน
โดยหลักการแล้ว
list วันนี้เนาะ
เราไม่ใช่เป็นศิลปินป๊อปธรรมดาเป็น
ซึ่งไม่ได้เล่น
King of Pop
เป็น King of Pop นะครับเขาไม่ได้เล่นกีตาร์เองนะแต่เขาร่วมงานกับมือกีตาร์เซียนๆหลายคนมาก
เย่ อืม ใช่ใช่
ก็คือ Michael Jackson นะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Black or White นะครับ หลายคนจะนึกว่าเพลงนี้เนี่ย
อืม
Slash เป็นคนเล่นกีตาร์เพราะว่าที่เห็นในวิดีโอ
แต่ไม่ใช่
Slash จะชอบขึ้นมาเล่นเพลงนี้แต่จริงๆแล้วเวอร์ชั่นที่เราฟังกันในสตูดิโอเนี่ยไม่ใช่
ครับ อืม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 
นะฮะ เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ที่เล่น
ใช่ แล้วก็ท่อนกลางเนี่ยท่อนกลางที่แบบเป็นกีตาร์หนักๆอันนั้นเป็นทิมเพียส
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อืมครับผม
ผมลืมชื่อโปรดิวเซอร์คนนั้นไปแล้วก็ขออภัยด้วย
เหมือนกันเออลืมเหมือนกันใช่ใช่
ก็ลองหาดูนะครับเป็น
ครับ
riff กีตาร์ที่ฟังแล้วมันอร่อยมากเออลองฟังดูฮะ
เท่เท่เท่ Black or White นะครับเพลงสุดท้ายที่คุณบิ๊กเลือกใน episode นี้นะฮะอัลบั้ม Dangerous ของ Michael Jackson ที่จากเราไปปี 2009นะจำแม่นเพราะว่าเขาเสียปีเดียวกับพ่อผมเสียเลยนะฮะ
มา ใช่ อืมอืม
ครับผมอ่ะต่อไปอีกศิลปินหนึ่งที่ก็จากไปแล้วเหมือนกัน
อ่า
มีช่วงหนึ่งที่คนจะมาเถียงกันว่าใครกันแน่ที่เป็น King of Pop นะฮะ
อืม
คนนี้หรือ Michael Jackson แต่สุดท้ายก็เคาะกันแล้วว่า
อ่า
Michael Jackson เป็น King ไปส่วนเขาขอเป็น
อ่า
Prince
อ่าก็เลยจะบอกว่าถ้า
นะฮะ
Prince ด้วยแล้วเป็น King ด้วยนี่ก็
ก็แปลกๆหน่อย
ฟังดูคุ้นๆนะเออไม่เอา
เพราะเขาก็คือ Prince นั่นเองนะฮะอีกหนึ่งศิลปินที่ผมชื่นชอบแล้วก็กีตาร์ตัวที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นกีตาร์รุ่นของเขานะครับก็บอกไว้เลยว่าขายนะฮะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาหลังไมค์
อ่าอ่า อืม อ่า ผมก็เลยจะพูด ผมก็เลยจะพูดเกร็ดต่อไปแล้วพอพูดว่าขายผมเลยไม่กล้าพูดเลยครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดขายทักมา
เออ เพราะมันเกี่ยวกับราคาของกีตาร์ตัวนี้ <laughs> โอเค
ต้องการเงินนะฮะ วันเงินอะไรที่เห็นที่ฉากก็ทักมาอยากได้อะไรก็ทักมานู่นนี่ของเล่นแผ่นเสียงทักมาได้นะครับ Purple Rain นะครับ
อ่า
มาเล่นไม่ยากมาเอาใหม่เหมือนจะเล่นไม่ยากแต่เมื่อกี้ผมลองเล่นแล้วมันทำไมมันหลายเทคมากเลยว่าหรือผมกระจอกก็สักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หรือเดี๋ยวที่กำลังจะเล่นนี้
เฮ้ยเขารู้แหละ
อ่าโอเคโอเค
คนรู้แหละนะฮะเมื่อกี้
ได้ได้ได้
ที่ลองอัดที่เราจะเห็นต่อไปเนี่ย <laughs> ที่เราอัดล่วงหน้าเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่เล่นไม่ง่ายเหมือนกันนะแล้วคอร์ดมันเพราะ
โอ
นะค้รับ
ยเออถ้าพูดถึงการเล่นกีตาร์พูดหน่อยหนึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเพลงที่ยากแม่งคือเพลงเร็วเพลงเร็วเล่น
อืม ไม่
โอ้โหแต่เวลาได้เข้าไปเราอัดกีตาร์เนี่ยเพลงที่ยากสุดเนี่ยที่เอาไว้ได้ท้ายเลยเนี่ยมันคือเพลงช้าเออมันยากยากมากๆอืม
แม่งเพลงช้า ใช่ เล่น พอเล่นหลุดแล้วมันได้ยินหมด <laughs> เพราะฉะนั้นมือกีตาร์ห้องอัดที่เล่นกีตาร์เกาเพราะๆนี่คือแบบผมว่าพวกนั้นเซียนมากนะเซียนสุดๆนะฮะPurple
อืม
Rain ของ Prince ครับเพลงมีไม่กี่คอร์ดครับแต่ว่ามันเพราะมากแล้วก็เมโลดี้ทุกอย่างมันเพราะแล้วก็เสียงคอร์ดแรกตริงขึ้นมาเนี่ยมันน่าจดจำนะครับผมก็เลยเลือกเพลงนี้เป็นเพลงปิดท้ายใน
อืม
episode นี้แล้วกันไปฟังกันครับ โอเคครับ นั่นก็คือ เพลงที่เรา intro
ปวดแขนปวดมือ
กีตาร์ <laughs> เพลงที่เราเลือกมากันใน episode นี้นะครับ แล้วก็มั่นใจเลยว่าไอหัวข้อเนี่ยยังมีอีกหลาย episode
อ่า
นะครับผม
เราไม่ให้เงินที่เราซื้ออุปกรณ์มามันเสียเปล่าแน่ๆเราต้องเอามาใช้
เสียเปล่า นี่เราอุตส่าห์ซื้อกันมาเลยเนี่ย มันก็มีแต่ของที่มีกันอยู่แล้วปะวะ <laughs> นะฮะแต่นั่นแหละครับ ใครมีเพลงอื่นแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากเห็นเราเล่นเพลงอะไร ถ้าเราเล่นไม่ได้ก็จะไปถามคนที่มันเล่นเก่งกว่าเราเยอะๆมาเล่นให้ฟัง
แล้ว ถ้าไม่อยากเห็นเราเล่นนี่จะต้องแนะนำมาไหมครับ
ก็
ไม่ต้องก็ได้
ระบุไปเลยว่าอยากฟังเพลงนี้แต่ไม่ใช่ไอ้สองคนนี้เล่น
<laughs> โอเคโอเค
ประมาณนี้นะฮะจริงๆอยากใส่นีออนจอห์นเมเยอร์ไปเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ลองดูก็ไม่มีใครสามารถเล่นได้ก็
อืมใช่ช่วงนี้ก็ฝึกอยู่นะ
ตะไว้ก่อน เดี๋ยวโทรหานัดวงเคลียร์ให้เขาเล่นให้แล้วกันนะฮะหรือใครก็ได้นะครับเอาเป็นประมาณนี้นะฮะแนะนำกันมาได้ครับชอบเพลงไหนไม่ชอบเพลงไหนมีความเห็นอย่างไรนะครับเราชอบทำอะไรกันแบบนี้อยู่แล้วนะฮะยังไงกลับมาเจอกันใหม่มิกขอบคุณมากวันนี้
ฮะ อ่า ได้ครับ อืม ได้
มาเล่นด้วยอุตส่าห์หอบ Kemper มาหอบ amp มานะฮะคราวหน้าก็
อืม ขายหมดแล้วครับขายหมดเออเฮ้ยคราวหน้าถ้ามีคราวหน้าเรา
ใช่ไหมเหมือนกันนะฮะ
tag ราคาไปด้วยนะไปแบบเออตอนเล่น
วางไว้ <laughs> ได้
tag ราคาไว้
รายการนี้แบบมันทำช่องแฝงขึ้นมาจริงๆจะทำช่อง Classify แหละ
อืม
นะฮะเดี๋ยว YouTube เขาจับได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Everyday Eargasm ใน episode นี้ขอบคุณคุณมิกครับคุณมิก Abuse the Youth หรือว่าคุณมิกคนเลว
ขอบคุณครับ อ่าครับ
นะครับผมแพทย์บุญเทนสุขครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วครับ See ya.